เราวันนั้นมาตรงกับวันจันทร์ร้านปิดใช่ไหม
ใช่ เป็นทุกวันจันทร์
นั่นแหละลืม
เอาทะเล ถุงหนึ่งฝุ่นถุงหนึ่ง
มาทีไรถ่ายทุกทีเลยชอบดู
อันนี้ไม่สวย
ถุงใหญ่เลย40 บาท ตายง่ายนะไรฝุ่น ร้านไรทะเลที่ซื้อประจำอยู่ตรงข้ามกับร้านซีสแควร์ มาอีกแล้วมาหาซื้อไรฝุ่น เห็นยุ้ยไหม
เอาเลี้ยงแต่ตอนนี้เลยมั้ย น่ะเลี้ยงแต่ตอนนี้เอาไหม
อ๋อนี่ไงตัวละ 50 บาท
เอาไหม เนี่ยเลี้ยงแต่นี่ ตัวใหญ่กว่าที่เอาไปตอนนั้นอีกนะ
อุ้ยนี่ตัวใหญ่แล้วอ่ะ ให้ดูลายให้ดูลาย
โอ้
ต้นไม้นะต้นไม้พลาสติกเลี้ยงในตู้ปลา นี่แหละร้านประจำเราวันนั้นมาตรงกับวันจันทร์ร้านปิดใช่ไหม
ใช่ เป็นทุกวันจันทร์
นั่นแหละลืม
เอาทะเล ถุงหนึ่งฝุ่นถุงหนึ่ง
มาทีไรถ่ายทุกทีเลยชอบดู
อันนี้ไม่สวย
ถุงใหญ่เลย40 บาท ตายง่ายนะไรฝุ่น ร้านไรทะเลที่ซื้อประจำอยู่ตรงข้ามกับร้านซีสแควร์
ใส่กระบะเลย ของชาติหายาก
วันนี้แดดร้อนค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหลบร่มก่อนนะคะ ว่าจะไปหากาแฟกินที่ Mix'mall นะคะ จตุจักรค่ะ เป็นตลาดติดแอร์ค่ะ
ไม่ได้ใช้
เดี๋ยวแป๊บนึง
AN แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มั่งทีนี้27 28เดือนหน้าแก้ตารางให้หนูด้วย
ทำไมอ่ะ
เอ้ยบอกเตือนด้วยมันจะไปสระบุรี
ซื้อไปใส่ข้าวไหม
ปลาร้าแท้ด้วยนะ
สวยนะ
แต่เขาไม่ได้ใส่ข้าวมัน น่าเดี๋ยวเอาไปโชว์ว่ะ
ผ้าพันคอ รองเท้าเด็กเยอะเลย ตั้งแต่ไซส์24ถึง45 ชุดนอน
ข้างในอ่ะ ตัวเดียว200ลองกระถางต้นไม้อ่ะมีลืมอยู่หน้าร้านเราเปล่า
อย่าเลยอย่าเลยเข้าเดี๋ยว
ไปดูข้างใน
มา คนจีน ขายเยอะเลยอะเนาะ ของเยอะมากเลยอะมีชาด้วย
สวัสดีครับ welcome ครับ
มีชาเขียวชาอะไรด้วยเยอะเลยอะ
แม่
ชากุหลาบ
ติดตัวได้นะครับ
เอาไว้ข้างใน เอาไปหลบไว้
แต่เสร็จเราซื้อไปแล้ว
เออ ซื้อมาก่อนแล้วมาเจอ ก็เลยว่า
ทั้งหมดที่พาเดินชมใน Mix'mall จตุจักรนะคะ คือบริเวณของชั้นที่ 1 นะคะ ส่วนชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 นี่เราไม่ได้พาขึ้นไปชมนะคะ เพราะเนื่องจากว่าวันนี้ติดภารกิจที่จะต้องเดินทางไปที่อื่นต่อค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้ยตายแล้วกระเป๋าเดินทางถูกมากเลยเพื่อนๆ
กระเป๋าเดินทาง
ใครสนใจกระเป๋าเดินทางมั่งมาทางนี้นะคะ Mix'mall จตุจักรชั้น 1 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ร้านรองเท้านอกจากจะจำหน่ายรองเท้าแล้วก็ยัง จำหน่ายตัวติดรองเท้านะคะ ไปให้เราประดับรูปแบบไม่ซ้ำกันเลยค่ะ